ทักษิณขออภัยความผิดพลาดในอดีต ขอกลับมาพัฒนาชายแดนใต้ ทักษิณจับเข่าคุยผู้นำท้องถิ่นนราธิวาส รับฟังปัญหาย้ำความตั้งใจอยากเห็นปัญหาชายแดนภาคใต้ ยุติได้ในรัฐบาลชุดนี้ เอ่ยปากขออภัย หากทำผิดพลาดในอดีต จนไม่เป็นที่พอใจ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่วัดประชุมชนธาดา อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนและคณะ พบปะกับผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำเครือข่ายชาวไทยพุทธ เพื่อหารือถึงการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในพื้นที่ โดยนายทักษิณกล่าวว่า ตนลงพื้นที่ครั้งนี้ในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียน นายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ซึ่งให้ความสำคัญกับสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงตั้งใจมาดูสถานการณ์ในปัจจุบัน และอยากมารับฟังด้วยตัวเองว่าเป็นสถานการณ์เป็นอย่างไร รวมถึงมาสารงานที่ทำไว้เมื่อครั้งเป็นนายก เพราะการแก้ไขปัญหาใช้เวลานานมาก ยังไม่ยุติเสียที มันควรจะยุติได้ในสมัยรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งเป็นรัฐบาลเพื่อไทยและลูกสาวของตนเป็นนายก โดยอยากเห็นการทำงานร่วมกันเพราะเชื่อว่าเราอยากเห็นการแก้ปัญหาร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ นายทักษิณกล่าวต่อไปว่า เมื่อก่อนตนสมัยตนมาเป็นนายกอยู่ จะน้อมนำแนวทางพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า เข้าใจ เข้าถึงและพัฒนา ซึ่งตนคิดว่ายังเป็นหลักการที่สำคัญ โดยเข้าถึงจิตใจว่าพวกเขาคิดอย่างไร เมื่อเข้าถึงแล้วเพื่อให้เขาพูดความจริงก่อน เมื่อเขาพูดความจริงแล้ว เราต้องเข้าใจเป้าหมายร่วมกัน ร่วมกันพัฒนาในสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยตรัสไว้ในการที่จะแก้ไขปัญหาภาคใต้ณวันนี้ ตนเข้าใจว่ายังเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลย ผมอยากฝากน้องๆว่าเราลองหยุดหายใจสักระยะ เรามัวอยู่กับเหตุการณ์ที่เคยมีมาแล้ว ยี่สิบ ปีแล้ว ให้กลับมาดูว่าเราจะเข้าถึงและเข้าใจ มาคิดร่วมกัน จะทำให้พี่น้องจังหวัดชาย ชายแดนภาคใต้อยู่อย่างสันติสุข นั่นคือหลักการที่ผมมาที่ที่นี่ นายทักษิณยังกล่าวด้วยว่าตนเชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหา ทั้งผู้เห็นต่างและฝ่ายข้าราชการ ดีที่สุดคือการพูดคุย ซึ่งตนได้เริ่มต้นการพูดคุยด้วยการที่ตนเองไปที่มาเลเซียในสมัย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ได้พบกับผู้ที่เห็นต่างทั้งหลายที่อยู่ในมาเลเซียได้มีการพูดคุยกัน พวกเขาบอกอยากกลับบ้าน และเมื่อไหร่จะได้กลับ แสดงให้เห็นว่าทุกฝ่ายพร้อมจะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งนี้หลายคนในวันนั้นได้ส่งตัวแทนมาคุยกับตนที่ต่างประเทศก็ได้มาคุยกัน คิดว่าวันนี้แนวทางในการพูดคุยยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องอยู่ เราต้องพูดคุยในระดับท้องถิ่น ระดับชาวบ้าน จนถึงระดับข้าราชการที่ต้องพูดคุยกัน นักการเมืองท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับกลุ่มเห็นต่าง นี่คือสิ่งที่ตนว่าเป็นแนวทางที่อยากเห็น ขณะเดียวกันที่ผ่านมาความล้มเหลวของการบริหารก็คือเศรษฐกิจที่แย่ เมื่อเศรษฐกิจแย่สิ่งที่ตามมาคือยาเสพติด ก็อยากจะขอให้เรื่องยาเสพติดเป็นวาระสำคัญที่เราจะต้องจัดการ เพราะเมื่อคนใช้ยาเสพติดมาก ก็ไม่มีความยั้งคิดย้ำทำ อยากฝากให้ทุกท่านแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าระหว่างวันที่นายทักษิณชินวัตรพร้อมคณะเดินมา ถึงยังโรงเรียนสัมพันธ์วิทยา จังหวัดนราธิวาสช่วงหนึ่งได้กล่าวกับคณะครูและประชาชนที่มาต้อนรับว่าขออภัยต่อความผิดพลาดในการสลายการชุมนุมที่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด พร้อมกันนี้นายทักษิณยังให้สัมภาษณ์กรณีเหตุการณ์ตากใบซึ่งคดีหมดอายุความ ยี่สิบ ปี โดยไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินตามกฎหมายว่าเรื่องตากใบตอนผมเป็นนายกผมมีความตั้งใจห่วงใยพี่น้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การทำงานมีความผิดพลาดได้บ้าง ถ้าผมมีอะไรที่ผิดพลาดที่ไม่เป็นที่พอใจก็ขออภัยด้วย เพื่อเราจะได้หันกลับมาช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน พี่น้องมุสลิมมีสิ่งที่สำคัญมาก ถูกสอนมาว่าความเข้าใจเกรงใจรักสันติสุขการให้อภัย เพราะฉะนั้นเมื่อเราขออภัยในสิ่งที่ผมอาจจะทำสิ่งไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดบ้าง ผมต้องขออภัยด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงสถานการณ์ลอบวางระเบิดในรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ภายในท่าอากาศยานนราธิวาสเมื่อเช้าที่ผ่านมานั้น นายทักษิณกล่าวว่าเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น บางคนอาจทำให้คนตกใจ แต่ตนเป็นคนใจแข็ง ถูกลอบฆ่ามาสี่ครั้งก็ยังเฉยๆ ใครจะต้อนรับวิธีไหนรับได้หมด